เอายังเอายัง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อย่ามองหน้าแบบนี้มองหน้าแบบนี้
เดี๋ยวก่อน ก่อนหมุนอ่ะมันน้องซีให้กำใจได้ไหม
ขอให้เฮียทำ อยู่ยังไงไหวล่ะทีนี้
อยู่ไม่ไหวอยู่ไม่ไหว อ่ะลูกอ่ะลูกมาลูกมามา
มา
อ่ะน้องซีมาให้สัญญาณ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
โอ้โห ได้เกรดเลยเหรอ
อันนี้เกินนะเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะโทษ
อย่างนี้เขาเรียกว่าหล่อเกิน
เฮ้ย นับคุณนับวินาทีไวมากหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เข้าข้างแหละเข้าข้างอ่ะถือว่าทำได้ไหมฮะแฟนๆถือว่าทำได้ไหมฮะ
เอาค่ะ ทำได้
ได้ อ่ะ
นะคะอืม
โอเคถ้างั้นเรามาดื่มโออิชิกันดีกว่านะอ่านี่นะฮะ
ได้ค่ะ มาครับ
ครับผม
นี่นะครับผมนี่คือนะโออิชิกรีนทีชาเขียวกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดนะครับนะฮะเขาบอกว่ามันจะหอมแล้วก็หวานเบาๆ
แค่เปิดฝามาได้กลิ่นแล้วนะกลิ่นความหอมนะน้องซีนะ
อยากจะบอกว่าอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยมาเปิดจิตสัมผัสใหม่กับชาเขียว
ค่ะ
ทั้งหอมหวานเบาๆ แล้วก็อร่อยสดชื่น
อร่อยสดชื่น
อุ้ยมันมี feel อ้อนอ่ะทุกคนอยากจะลองไหมทุกคนค่ะอยากจะลองไหมคะ
อ่า ลองน้ำนะไม่ใช่ลองพวกเรานะ
อ่ะมามามาดูพร้อมๆกันนะจ๊ะ
มา
อ่าโอเคนี่นะฮะชัดเจนนะโออิชิกรีนทีนะครับมาโชว์
ค่ะ
หอมมากหอมมากหอมมากคุณ
อืมจริงๆรสชาติเหมือนแบบ ที่น้องบอกมันมีความหอมแล้วก็หวานเบาๆแล้วก็มีความสดชื่นและกลิ่นข้าวโพดชัดเจนใช่ไหมน้องซี
โทษ ใช่ ใช่ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ยังไงกินแล้วก็ไม่อ้วน
ดีแหละนี่แหละ อืม ถูกต้องนะคะถูกต้องเลยนะคะอ่ะหลายๆท่านนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะลองนะคะก็สามารถนะคะฝากติดตามค่ะแล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะให้เราในวันนี้ได้นะคะแฮชแท็กโออิชิฮอกไกโดคอนนะคะหรือว่าแฮชแท็กนะคะโออิชิ เอ็กซ์จิมมี่ซีได้นะทุกท่านค่ะ
ใช่แล้วครับก็ขอฝากด้วยนะครับโออิชิกรีนทีน้ำข้าวโพดฮอกไกโดน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับผม
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะฮะอัพปรบมือดังให้กับจิมมี่ซี ขอบคุณนะฮะ
มีพลังรักสดชื่นแล้วเดี๋ยวต่อกันได้ใน quarter ต่อๆไปนะเฮียนะ
โอเคเดี๋ยวให้สองคนเขาคุยกันต่อแล้วกันนะฮะแล้วก็จิบโออิชิไปนะเราคุยกับคนอื่นดีกว่าคุณก็จิ
ได้เลย
ระหว่างที่